สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะเดี๋ยวผมจะมาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถยนต์คันนี้นะครับก็คือหูเปิดบานประตูนะครับ ไม่รู้ว่ามันหักหรือมันหลุดนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะมาทำการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นตัวนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยละกันนะครับไปไปดูกันเลย <laughs> อะไรครับคุณน้องแมว น้องแมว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  ตอนนี้นะครับผมรู้สาเหตุแล้วนะครับว่าเกิดจากอะไรนะฮะนี่เพราะว่า รื้อออกมาแล้วนะครับแต่อย่างแรกเลยเดี๋ยวเล่าอาการก่อนก็คือผมก็จะเดินมาเปิดประตูนะครับ กดแบบนี้แหละนะฮะปุ๊บแล้วก็มัน มันเหมือนเราล็อกกุญแจไว้อะ <laughs> มันไม่อือไม่หืออะไรเลย นะครับทีนี้ วิธีการเปิดรถนะครับของผมโชคดีผมอยู่บ้านนะครับก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ล็อกประตูไว้นะครับก็เข้ามาที่ประตูหลังนะครับแล้วก็เอื้อมมือเข้าไป ตรงนี้นะครับเปิดด้านในนะครับ ทีนี้ก็เลยต้องทำการรื้อดูนะครับ รื้อชุดสี ไม่ใช่ชุดสีสิรื้อชุดข้างนะครับข้างประตูนะครับวิธีรื้อเขาก็จะมีพวกน็อตนะครับเนี่ยมันจะซ่อนอยู่นะอ่ามันจะซ่อนอยู่ในจุดต่างๆของ อ่า ของแผงประตูนะครับนี่นี่นี่พวกนี้เราจะต้องได้รื้อออกหมดเลยนะครับเอ้ยแมวไป นี่นี่พวกนี้นะฮะพวกนี้ แล้วก็ต้องได้งัดด้วยนะครับต้องได้งัดด้วยผมก็ใช้ไขควงนะครับจิ้มเข้าไปนะครับแล้วก็ค่อยแซะนะครับ เบาๆนะครับข้างหลังมันจะมี อย่างตรงนี้นี่นี่ พวกพวกตรงนี้นะครับจะเป็นตัวยึดอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยยึดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีปลั๊กพวกนี้ฮะปลั๊กไฟปลั๊กลำโพง ปลั๊กอ่า อะไรนะกระจกไฟฟ้านะครับเราก็ต้องถอดออกนะครับจะได้ถอดตัวนี้ออกมาได้นะฮะ พอถอดน็อตตัวนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มีน็อตตรงนี้นะครับสามตัวพอแกะออกเราก็รื้อตัวนี้ได้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปที่เอาแฟบนะครับมา ผสมกับกาวนะครับกาวร้อนนะครับ มันก็จะได้ อ่าจะได้พอกนะครับตัวที่มันแตกเนาะ ไอตัวมือจับที่มันแตกออกนะครับ มันเฉาะขอดยากจัง นี่ เอาหลุดเลย ก็คือตัวนี้นะครับนี่เลยนี่เห็นไหม ผมเคย เอากาวมาพอกนะครับ เอากาวกับแฟบนะครับ ไม่อยู่นะครับสรุปคือไม่อยู่เพราะว่าไอตัวพลาสติกตัวนี้นะครับมันอายุมันเยอะแล้วนะครับมันหมดสภาพนะครับพอเราแปะตรงนี้ได้นะครับมันก็แตกที่ที่ใหม่นะครับผมก็เลยใช้วิธีการสูตรดั้งเดิมนะครับก็คือใช้ลวดนะฮะ ลวดมัดเลยนะครับเพราะว่าลวดมันเหนียวดีนะฮะ ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นตัวนี้นะครับก็คือไอ้ขาจับตัวนี้มันหลุดออก เป็นไหนแหละ นี่ ขาจับตัวนี้นะครับมันหลุดออกนะฮะที่จริงมันจะมีเขาจะใส่ตัวประคองไว้อยู่เนี่ย มันหลุดข้างล่างนะครับมันเหมือนไอ้ตัวสีขาวๆนี่มันหักด้วยข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทำการหาลวดมามัดอีกนะครับเอาลวดเท่าขนาดเท่าเดิมนี่แหละนะฮะ มัดนะครับเพราะว่ามันเหนียวมันยืดหยุ่นง่ายนะครับเรามัดหลายๆรอบมันก็อยู่แล้วนะครับแต่สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนไม่มีลวดนะครับก็ใช้ได้ก็ได้นะฮะผมว่าใช้ได้เหมือนกันใช้ด้ายเล็กเรานี่แหละด้ายเย็บเสื้อผ้าเราเนี่ยครับม้วนนะครับหรือร้อยหรือว่าร้อยนะครับอย่างของผมมันมีรูนะผมเจาะรูไว้ ตรงนี้เจาะรูไว้นะครับก็ร้อยผ่านรูนะครับแล้วก็ พันไว้นะครับพันไว้พันไว้นะฮะแล้วก็ ใช้กาวนะครับใช้กาวร้อนนะครับหยอดมันจะได้เพิ่มความแข็งแรงนะครับ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัวคันเบ็ดนะฮะคันเบ็ดฝรั่ง นะฮะก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ใช้เรซินเนาะนะแต่ถ้าเราแบบ เราไม่เก่งเรซินเราก็ใช้กาวร้อนนี่แหละก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอยู่เหมือนกัน นะฮะ นี่ผมได้เชือกแล้วครับ เชือกไนล่อนน้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมัดตัวนี้ กับตัวนี้ นะฮะไม่ให้มันขยับได้เนาะ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเห็นไหม อ่า พอมัดเสร็จนะครับใช้เชือกนะครับ นะ แล้วก็ใช้กาวนะครับ หยอดฮะ เพราะว่าพวก เส้นใยฝ้ายพวกนี้นะครับมันจะ มันจะ เขาเรียกว่ามันอม น้ำอยู่แล้วนะครับเราใส่กาวเข้าไปนะฮะกาวร้อนนะครับ มันก็จะ มันก็จะแข็งเดี๋ยวให้เวลามันนิดนึงนะครับ นะ